สวัสดีครับพบกับผมโอโลแมนครับ แล้วก็
ผมออยมาสเตอร์ครับผม
ครับผมกับรายการ Never Die Gamer ที วี นะครับ ก็วันนี้จะมาถ่าย Gta DayZ กันอีกแล้วนะครับ ก็ออยมาสเตอร์ก็เป็นหนึ่งในเพื่อนผมนะครับ
ครับผม
ที่อยู่ในรายการเดียวกันนะครับ
ไอ้เชี่ยเสียงปืนไอ้เหี้ยมาถึงก็เปิดกูเลยไอ้เหี้ย
ยิงมึงเหรอ
เปล่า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 กูได้ยินแล้วแล้ว กูวิ่งก่อน
โอเคแล้วเราจะไปเดินทางไปช่วยคุณออยกันนะครับ
อ่าเมื่อสักครู่ไม่นานมานี้ผมก็เล่นไปกันหน่อยแล้วอ่า
ครับ พอได้ของอะไรมาบ้างแล้ว ของในการดำรงชีวิต
ก็ได้ปืนมาดำรงชีวิตนิดหน่อย
จับเวลาคลิปยังเนี่ย
ฮะ
จับเวลาคลิปยัง
ยังวะ
จับเลยด่วนๆ เดี๋ยววิ่งไปหาเร็ว ตอนนี้เราก็วิ่งไปหาคุณออยอยู่นะอ้าวเฮียแล้วกูปีนเสาไฟทำเฮียเนี่ยกำ โอเค โดยระบบเซิร์ฟนี้นะ ขอรีวิวสักนิดละกัน อ่า มีระบบ อืม donate นะครับ เพื่อแลกตังค์ในเกมมาซื้อรถได้ ของผมก็ donate ไปประมาณ หนึ่งร้อย เอ้ย ห้าสิบทูสองใบนะครับ ก็ได้รถคันนี้มา ชื่อรถว่าแบน แบนซีอะไรสักอย่าง ผมขับรถไปหาคุณออยก่อน ออยอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่อยู่ดูแมปดิ
อ๋อเห็นละ โอเค เราจะเห็นเพื่อนเราเป็นสีเขียวๆนะครับในแมป เป็นจุดสีเขียวๆอะไรสักอย่าง กด เอฟ สิบเอ็ด เพื่อดูแมปนะครับ
ต้องมีของก่อนนะครับไม่ก็ไม่ได้ครับผม
โอเคต้องมีแมปก่อนนะครับ ไม่งั้นดูแมปไม่ได้ ถึงละอันหนึ่ง
ทำไมเสียงรถมันดังจังวะ
ถึงรถกูนะ
เออ
เออช่างเถอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ จากรถสวยๆงามๆทำไมเหลืออย่างเงี้ย
เออน่าช่างมัน อ้าวรถดับ โอเค เราจะไปไหนกันดี
อ่า
เดี๋ยวไปหาของ
เราก็ ทำอะไรกันดีครับ
โอเคเราจะขับรถไปแอเรียกันนะครับ
แอเรียเลยเหรอ
เออแอเรียเลย โอ้กระจอกกระจอกก็แค่คนเอง
โอเค
กำ
เราก็พอจะรู้แล้วนะฮะว่าการถ่ายคลิปวันนี้มีอะไรจุดประสงค์หลัก
อ่าจุดประสงค์หลักคือไปตายกันที่แอเรียนะครับ อยากจะรู้ว่าที่มีชาวบ้านเขาขับรถเหมือนกูบ้างไหม
ก็ไม่มีหรอก
ถูหัวหน่อยก็ได้ การขับรถแล้วกดอ่ามอม้านะครับจะเป็นการกดนั่งภายในเกม แล้วมันจะเหมือนจะติดบั๊กอะเออเอาหัวซุกลงไปข้างล่าง
เพื่อเป็นการไม่โดนยิงครับผม
แล้ว ใช่ครับผมแต่รถเราโดนยิงพังได้นะ แต่ถ้าจะใช้แบบแบบนี้ให้ perfect ที่สุดก็คือ ขี่จักรยาน perfect สุดแล้ว นี่ไง เฮ้ยโอ้โหเลย ไป ถ้าไป area คุณออยว่าเราจะตายไหม ฮัลโหลครับ
ไอ้บาส
ว่า
รถแม่งเสียงดังโคตรอ่ะ
เออไม่เป็นไรหรอก
แล้วเสียงมึงเขาจะได้ยินไหมเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยชิบหายแล้วโอ้ย
ได้ยินดิเดี๋ยวขอปรับเสียงแป๊บนึง
ใครแม่งวางอะไรไว้วะ
ดังดังขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอเคปะ เบาเสียงแล้ว
โอเค
ฮัลโหลได้ยินชัดไหม
ชัดแล้วชัดแล้ว
โอเค ไปตายกันที่แอเรียกันดีกว่า เตรียมของพร้อมจะตายหรือยังครับ เฮ้ยโอ้โห
อะไรอีกอะ
รถคว่ำ เราสามารถรถที่เรา donate มาสามารถ respawn ใหม่เรื่อยๆได้นะครับเพียงแค่คุณกด เอฟ สาม แล้วก็กดที่ spawn เนี่ยครับ แล้วพอเราจะขับเราก็กดนี่ Engine แล้วก็ล็อกรถไว้เผื่อมีเกียร์
เป็นการสตาร์ทรถนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ล็อกรถไว้เผื่อมีเกียร์มาเตะเราลงรถนะครับ เฮ้ย โอ้โห ตาย
ถามจริงมึงได้ใบขับขี่ยังวะเนี่ย
ยัง
ขับงี้ไม่กลัวตำรวจจับไงวะ
โถดู ไม่กลัวว่ะ
ตำรวจโหดนะเว้ย
ตำรวจแม่งไม่คุยอะวิ่งมาต่อยหน้าเลยอะตำรวจเกมนี้
<laughs>
ถ้าสังเกตง่ายๆนะครับ คนในเกมนี้จะมีลักษณะ อืม หนึ่ง วิ่งเร็วได้ สอง ใส่กระเป๋า สาม ชุดไม่ใช่ซอมบี้ ชุดไม่เหมือนซอมบี้ เอาง่ายๆ สี่ ไม่มีคราบเลือดติดในตัว สังเกตง่ายๆนะครับ อืม เอ้ย ไปต่อเรื่อยๆ ตอนนี้คุณออยมีปืนอะไรบ้างครับ
อะไรนะครับ
ตอนนี้คุณออยมีปืนอะไรบ้างครับ
อืม ไม่ทราบครับผม
กด เจ ดูสิครับ ถึงตรงนี้ไม่ต้องใช้หมัดแล้ว โอ้โห กิ้ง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 
เดินไปเถอะเดินเดินเดินไปเถอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
นะ
ระดับผมแล้ว โอ้โห คุณดูถูกผมเหรอเฮ้ย
เดินไปเถอะ
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไก่ ไก่เมทัล เฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้มึงเห็นอย่างที่กูเห็นไหม
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวเพิ่งลงนะ เฮ้ย
บานเนตสอง
เวนเดตสองอัน
มีคนตายอยู่แถวนี้ครับผม
เฮ้ย ใช่คน
ซึ่งเป็นหลักฐานว่ามีคนอยู่แถวนี้แน่นอนครับ
ใช่ครับ ที่ไหนมีศพที่นั่นย่อมมีคนครับ อืม ช่วยช่วยกูสังเกตด้วยนะ ไหล เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง โห ระดับเทพ เฮ้ย โอ้
เดินเถอะหาของในนี้ก่อนก็ได้
โอเค เราแวะหายุทโธปกรณ์ในการ บวกคนกันน่ะ ก่อนนะครับ
เออเยี่ยม
กูมี เอ็ม พีห้านะเว้ย
อ๋อตอนนี้มีปืนยูซี่อยู่หนึ่งกระบอก
ของผม เอ็ม พี ห้า แล้วก็ช็อตกันครับ
ครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าไอ้ช็อตกันนี่มันจะแรงพอที่จะยิงคนตายหรือเปล่า
แล้วก็กาดกาดไปเถอะนะครับ
หาของที่จำเป็นนะครับ เรารีบไปครับ ผมก็ไม่ใช่พวกที่แบบเออเก่งอะไรนักหนาก็ เป็นคนคนหนึ่งที่ ชอบระบบเซิร์ฟนี้ก็เลยมาถ่ายครับ อืม เจอซี่วะ
เฮ้ย
อะไร
ไม่รู้แต่มันเนียนมากแล้วก็ไม่มีของด้วยโอ้โห
เย็ด
ซอยไปแค่โคตรเนียนเลย แต่ไม่มีของ
ไม่มีของอะไรเลย สังเกตอะไรผิดปกติ ตะโกนบอกเลยนะ
เจอปืนยูซี่ครับผมได้กระสุนมา มีแต่กระบอกปืน โอ้
อืม ตอนนี้คุณออยมีแมปหรือยังครับ
ไม่มีครับผม
อ๋อเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวผมให้แล้วกันครับ ผมมีอยู่อันเดียวเอง
เหี้ย
จี พี อง จี พี เอส ก็ไม่มี
ครับผม
ถ้าเจอคนอย่าไปปราณีนะครับ
คุณไม่มีแล้วคิดว่าผมมีหรือไงครับ
คนอย่างคุณนะฮะจะมี
เออ
เฮ้ย
แน่นอน
ไม่แน่นอนหรอก กระโดดดึง ใครมันมากางลวดหนามกิ๊กก๊อกกะโหลกกะลาไว้ในนี้วะเนี่ย เจอเด็กเก้าด้วย
เออ กูเห็นมาเยอะแล้วเนี่ย
คนเซิร์ฟนี้ก็ไม่ได้ใจดีอะไรบ้างมากนะครับ
เจอหน้ามันก็ยิงกันแล้วครับ
อ่า มันก็เหมือนเซิร์ฟปกติแหละครับ เจอหน้ากันก็ยิงครับ
แค่ถือปืนออกมามันไล่ฆ่าแล้วครับ
ครับ ขนาดไม่ถือปืนเพิ่งเกิดใหม่มันยังไล่ฆ่าได้ลงคอครับ เกมพวกนี้ถ้าเล่นแล้วแบบเออโดนฆ่าแล้วมาบ่นนะอย่าเล่นเลยเดี๋ยวผมว่า มันก็เป็นเกมแนวอย่างนี้แหละ
คุณต้องยอมรับในการโดนฆ่า
ใช่ แบบ
จริง
คุณจะหาของมาเยอะขนาดไหนก็ตามอ่ะ คุณโดนฆ่ายังไงก็สูญเปล่า คุณต้องไปกางเต็นท์อะไรพวกเนี้ย กางเต็นท์เก็บของ ไอ อ้อย
ฮะ
มาหาหน่อยดิ เจอของที่มึง ของที่ดีกว่าปืนเก่ามึง
ไหนวะ
อยู่แถวเนี่ยที่มันเป็นสีแดงๆอะ แทงน้ำมั้ง
ไหนวะ สีแดงๆโอ้
แทงน้ำมันมั้ง เร็ว
แทงน้ำลายสก๊อตเนี่ย
สีแดงๆอะ เนี่ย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 เห็นกูไหมเนี่ย
เห็นละ
มี มี เอ็น เอ็ม จี Armor ใช่ไหม
เออ เอส เอ็ม จี Armor
โอเค มาเก็บ เอ็ม พี ห้า ดีกว่า เพราะ เอ็ม พี ห้า แรงกว่าพวกไอ้นั่นเยอะ ยูซี่ ยิงนิ่งกว่าด้วย
เหี้ย
เนี่ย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  ไปไหนแล้วครับ
อ๋ออยู่นี่ครับ
เร็วๆเลยครับ ผมเสกรถรอครับ
ใช้รถอีกแล้วเหรอครับ
ครับผม แล้วมันก็เป็นการรีวิวระบบเซิร์ฟเป็นไง โหว่า เขามีให้ donate รถนะ ไม่ต้องไปหาเอง ไป ทิ้งไปเถอะ ยูซ่งยูซี่อะ
ทิ้งไปแล้วแป๊บนึงครับ
เร็วๆดีครับ หมามันจะมาแล้วครับ มันมาแล้วครับ
ไอ้ยะ
เร็วๆครับผม
ของเต็ม สักครู่
ไอ้ยะ อย่ามาไอ้ยะอีกนะ เร็วๆเลย เร็วๆเลยคุณ
มาแบ้วมาแบ้ว
ไหนอะ หลังหลัง
ก็ออกมาทางเดิมแล้วนี่ไง
มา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  เร็ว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 
เพื่อบีบแต่เพื่อ
ไม่รู้ กูอยากบีบอะยังกู มุ่งสู่แอเรียนะครับ ผมใช้ เอ็ม พี ห้า ด้วยนะมึง
กดแล้ว
โอเค แอเรียอยู่ข้างหน้า โอเค ไอที่อันตรายที่สุดในเกมก็ว่าได้ อืม โอ้โห ดิฟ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 
ชะลอชะลอหน่อยดิกูจะเบรกลงตรงนี้กูลงไง
ลงไหมอะ กูนี่ เข้ามาอย่างนี้เลยโถ เฮ้ยไม่เอาลงรถเดือ
เดี๋ยวกูดูรอบนอกให้ไม่เป็นไร
แล้วถ้ากูโดนยิงจากรอบใน
<laughs> เขาเรียกว่ารักเพื่อน
ถุย เนี่ย